สนับสนุนโดย ยาหม่องน้ำตราถ้วยทอง ไปไหนไปด้วยช่วยบรรเทา AJ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า สินค้าเกษตรปลอดภัย มองหาตราสัญลักษณ์ Q
ศูนย์ข้าวชุมชนเฮาก็ผลิตเมล็ดพันธุ์ได้คุณภาพดีนะ แต่ทำไมบ่มีคนซื้อเลยน้อ เพราะอะหยังน้อ เฮ้ยเฮ้ย ทำไมข้าวเองอ่ะขายดีจัง บอกเคล็ดลับข้าหน่อยสิ
ข้าบอกเอ็งให้ก็ได้ ที่ศูนย์ข้าวชุมชนของข้าขายข้าวดี ก็เพราะข้าผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวตามคำแนะนำของกรมการข้าว และไปขอใบอนุญาตรวบรวมเมล็ดพันธุ์ควบคุมเพื่อการค้า และออกเลขประจำพันธุ์ที่กรมวิชาการเกษตร เพื่อเป็นการการันตีว่าข้าวมีคุณภาพได้มาตรฐาน ถ้าขายดีมันก็ไม่แปลก
อ๋อ โอเค
กลับมาในช่วงนี้นะคะ พาคุณผู้ชมมาติดตามเกษตรกรต้นแบบค่ะ ที่ศูนย์เรียนรู้บ้านสีกายเหนือตำบลสีกายอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายนะคะ ที่นี่เขามีการทำการเกษตรแบบเศรษฐกิจพอเพียง มีการปลูกมะพร้าวน้ำหอมเป็นหลักค่ะ แล้วก็เลี้ยงหอยขมเป็นรายได้เสริม ต้องบอกว่าสามารถสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำเลย ไปติดตามได้ในช่วงนี้เลยค่ะ
ค่ะ
เกษตรมีดีมาแล้วจ้า วันนี้จะพาคุณผู้ชมมางมหอยขมกันที่จังหวัดหนองคายค่ะ มาเจอกับพี่สัญญาโยทวงศ์เกษตรกรต้นแบบที่ศูนย์เรียนรู้บ้านสีกายเหนือ ตำบลสีกายเหนือ อำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย ที่เลี้ยงหอยขมลูกผสม2สายพันธุ์นำมาเลี้ยงรวมกันในร่องสวนมะพร้าว ซึ่งปกติหอยขมจะออกลูกเป็นตัว หอยขม1ตัวจะออกลูกได้ครั้งละ 30-60 ตัว ค่าเฉลี่ยครั้งละ 50 ตัว และจะออกลูกทุกๆ 2-3 สัปดาห์ มีอายุยืนยาวกว่า 10 ปีเลยล่ะค่ะ หากอยู่ในธรรมชาติที่เหมาะสมและไม่มีสารพิษ ซึ่งเมื่อมีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์หอยจำนวนมาก ก็จะมีลูกหอยเกิดขึ้นทุกวัน หอยที่พี่สัญญาเลี้ยงขายนั้น เป็นหอยที่ผ่านการผสมสายพันธุ์แล้ว จะตัวใหญ่เนื้อนุ่มและอร่อย เลี้ยงแบบอินทรีย์ ซึ่งการเลี้ยงหอยขมนั้นเลี้ยงง่ายมาก ปกติจะให้เพียงอาหารเสริมที่เป็นรำข้าว ข้าวเหนียว และมูลสัตว์ที่หมักแล้ว โดยวางไว้เป็นจุดๆเพียงสัปดาห์ละ1ครั้งเท่านั้น ที่สำคัญอย่าให้มีสารพิษอย่างเด็ดขาด เพราะหอยขมจะดูดกินอาหารบนดิน หากมีสารพิษหอยจะตาย หรือทำให้คนที่รับประทานหอยได้รับสารพิษไปด้วยนะคะ ส่วนเรื่องของตลาดไม่มีปัญหาเลยค่ะ เพราะมีเกษตรกรและพ่อค้าแม่ค้ามาซื้อถึงที่ค่ะ
คือบักหอยนี่ของเฮานี่ คล้ายๆว่า จากการศึกษาด้วยตัวเองเนาะก็บ่มีวิชาการหยังเฮาก็บอกว่าหอยเฮานี่มันผ่านการผสมจากหอยหนองที่มันหน่วยใหญ่แต่ว่าเนื้อมันหยาบ
ครับ ครับ
กับหอยเปลือกแดงมันยาว
ครับ
แล้วเวลาเฮามาเลี้ยงปั๊บนี่ออกลูกออกผสมมานี่
ครับ
มันจะพลอยครับ
ครับ
เนื้อจะหลายจะพลอยเปลือกจะบ่หนามันก็เลยแล้วก็ของเฮานี่
ครับ
เป็นอินทรีย์พร้อม
ครับ
ก็เป็นอินทรีย์พร้อม
ตลาดมาจากไหนเนี่ยตอนนี้
เดี๋ยวนี้เฮาบ่ได้ไปวางขายตลาด
ครับ
แต่ขายอยู่สวนนี่ก็คิดว่าก็ได้ขายดีอยู่แต่ว่าเฮายังขยายอยู่แต่ว่าเรื่องตลาดนี่ผมว่าบ่มีปัญหาเพราะว่าหนึ่ง
ครับ
ร้านตำส้มจังซี่หรือเฮาคือบักหอยนะครับมันหลายๆนะเฮาต้มแล้วเฮาจิ้มหัวแพ็คใส่ถุงครับ
ครับ ครับ
ส่งขายได้ทั่ว
ครับ
นะครับมีให้เขาบ่เท่านั้นแหละ
ครับ
นะครับเพราะว่าบักหอยนี่เป็นอาหารคือหอยขมเนี่ย
ครับ
อาหารของมันมันได้หลายเด้
ครับ
กินกับตำบักหุ่งอ่อมแกงคั่วผัดทอดอิหยังไม่เบิดอาหารเมนูของบักหอยนี่ครับถ้าบักหอยขายตลาดทั่วไปนะครับตามปกติอยู่นำบ้านนี่เขาเจ้าเก็บนะจากหนองจากหยังมาขายคือโลนึงประมาณ20
ครับ ไปนะครับ ครับ
บาท
ครับ
แต่ว่าถ้าเฮาขายเนี่ยเฮาต้องขายประมาณจาก35หรือ40 บาทนะครับ
ครับ
ราคาหอยขมค่อนข้างคงที่ตลอดทั้งปีนะคะ ที่สำคัญอยู่ที่จะมีหอยเพียงพอส่งให้ได้เป็นประจำหรือไม่เท่านั้น หากทำได้ก็สามารถกำหนดราคาที่สูงขึ้นกว่าราคาปกติทั่วไปได้ นอกจากนี้ทุกส่วนของหอยสามารถสร้างประโยชน์ได้ทั้งหมด มีทั้งบดเปลือกเป็นแคลเซียม เป็นส่วนผสมของปุ๋ยอินทรีย์ หรือเปลือกหอยที่มีขนาดพอเหมาะสวยงาม ก็จะนำไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ของที่ระลึก ก็จะสามารถสร้างมูลค่าได้เพิ่มมากขึ้น สำหรับวันนี้เวลาเกษตรมีดีหมดลงแล้ว เจอกันใหม่ครั้งต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ
เห็นแบบนี้แล้วยิ้มได้นะคะ เกษตรกรมีรายได้จากหลากหลายทางนะคะ
อืม
เพราะว่าไม่ได้ทำการเกษตรเพียงอย่างเดียว แต่ว่าในช่วงหน้าคุณผู้ชมค่ะจะพาคุณผู้ชมไปติดตามการส่งเสริมให้พี่น้องเกษตรกร รวมกลุ่มกันทำการเกษตรแบบแปลงใหญ่แน่นอนนะคะ เกษตรกรมีความเข้มแข็งมีผลผลิตที่ตอบโจทย์ต่อความต้องการของตลาดด้วย ช่วงหน้าติดตามกันค่ะ
ค่ะ